อำเภอสุวรรณภูมิของเรา จะมีศาลจังหวัดแห่งใหม่ ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สส คารม ได้แถลงเกี่ยวกับโครงการจัดสร้างศาลแขวงจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งใหม่ โดยจัดสร้างในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิ โดยโครงการนี้จะเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ประชาชนในการเข้าถึงการบริการของรัฐได้มากขึ้น และเป็นการพัฒนาพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิให้มีความเจริญต่อไปในอนาคต การจัดตั้งศาลแขวงแห่งใหม่นี้ การให้บริการครอบคลุมในเขต หก อำเภอ คืออำเภอเกษตรวิสัย อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอปทุมรัฐ อำเภอพนมไพร อำเภอหนองฮี และอำเภอโพนทราย โดยเมื่อโครงการเสร็จสิ้น ประชาชนในพื้นที่จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ประหยัดในด้านเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าในตัวเมืองต่างจากในอดีต โครงการก่อสร้างศาลแขวงแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ เกิดขึ้นจากการที่ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคารม พลพรกลางคณะกรรมาธิการการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎร ได้นำเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมสภา และได้รับการรับรองมติจากสภา และท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติการจัดตั้งศาลแขวงอำเภอสุวรรณภูมิ โดยได้คำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ได้เข้าถึงศาลและจะมีพิธีเปิดศาลแขวงสุวรรณภูมิอย่างเป็นทางการ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
จากวันวานที่พันผ่านมันคืนคม ทุกระทมทั่วแผ่นพื้นแดนใต้ ชั่วชีวิตเราเผชิญแต่ข่าวร้าย มากล้ำกลายขาดคนช่วยดูแล